สวัสดีครับ ราศีฟิชชิ่งสวัสดีมาสวัสดีครับวันนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมองซิ่งสำนาสุรินทร์วันนี้ รีบไหลเลยวันนี้ปลายทางจังหวัดเชียงรายสั่งมาสองผืนครับสองผืนนะครับพร้อมส่งแล้วครับนี่เลยครับ ที่ผมไลฟ์อยู่นี่ หนึ่งจุดห้า ลึก ห้าสิบ ตาเอ็นเบอร์เก้านะครับผมนี่ครับ สันเนียบๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เลยครับขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากครับปลายทางจังหวัดเชียงรายถามมาว่าเกรด A จริงไหมเฮียเกรด A จริงครับใยบัวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับให้ดูใกล้ๆเลยใยละเอียดยิบเลยติดปลาดีครับเหมาะกับปลาซิวนะปลาซิวอ้าวปลาซิวนาช่วงนี้น้ำกำลังหลากน้ำกำลังท่วม ใครยังไม่มีก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผมโทรติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ สาม สอง สอง มองปลาซิวเนื้อละเอียดสวยๆอย่างนี้สันขาเนียบๆไม่ติดขากางง่ายไหลลื่นแน่นอนครับผมนี่เลยครับวันนี้สองผืนเลยครับวันนี้ วันนี้สองผืนเลย สั่งมาสองผืนเลยครับนี่เลยครับผมนี่ครับ สองหัวเลยครับวันนี้นี่ครับหนึ่งห้าทั้งคู่นะครับผม หนึ่งจุดห้า ทั้งคู่นะครับวันนี้ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ที่ว่าพันช่างโม
ว่าไงคะต้องการมอง